สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับของวันที่ 22 นะครับ 22 เดือนสิงหาคม 2565 นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ จะมีให้ชมวันละ 2 คลิปนะครับวันละ 2 รอบนะ รอบเช้า 9 โมง ครึ่งกับรอบบ่ายโมงตรงนะครับอันนี้คือรอบเช้านะรอบเช้า จะนำเสนอทุกๆวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์หยุดนะวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับสีเหลืองนำโชคให้ทุกๆท่านนะครับ ได้ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะ แนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิง เป็นหลักนะครับส่วนท่านใดจะนำไปใช้ในการลงทุนก็ขอให้พิจารณากันนะครับ พิจารณากันนะชนชอบค่อยจัดไม่ชนไม่ชอบหรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็ลุ้นลมไปนะครับไม่ต้องจัดนะเพราะว่าการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงอย่างสูงเลยนะครับ เสี่ยงเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองเสี่ยงกับสภาพจิตใจแล้วก็เสี่ยงกับยาดมยาหม่องด้วยนะครับ ประมาณนี้ ขอขอบพระคุณนะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะ กดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องพลาดในคลิปต่อๆไปนะ กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่างๆกดถูกใจเพื่อให้กำลังใจ ช่อง vip tammada นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเป็นหลักนะครับ ร่ำร่ำรวยๆนะเราก็มาชมกันเลยนะครับรอบเช้ามีอะไรบ้างนะครับรอบเช้า จดเอาทุกตัวนะครับ มองไม่เห็นใช่ไหม ครับเดี๋ยวจะขยายให้ ไวมาก นิเคอิเช้ามองเห็นไหม นิ่งแล้วนะ นิเคอิเช้า3กับ4นะครับ เด่น3กับ4รองคือ2นะครับ 3 5 5 3 3 6 6 3 3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3 3 0 0 3นะครับ 4 5 5 4 4 6 6 4 4 7 7 4 4 8 8 4 4 9 9 4นะครับ จดเอาทุกตัวนะครับเดี๋ยวจะเน้นให้นะ เน้นให้ จดนะครับ เลขที่เด่นน่าจะมารูดอะไรนี้ก็คงจะเป็นนี้นะครับนี่3นะครับ3กับ4นะ3กับ4เลขคู่ ที่จะมาน่าจะเป็น นี่นะครับ ปิด ชื่อ36 37 38 39นะ ถ้าเป็นหลัก4ก็น่าจะเป็น46 47 48 49นะครับหลักนะ ถ้าตัวกันมาตัวรองมาก็น่าจะเป็น26 27 28นะครับประมาณนี้นะ รูดนี่น่าจะรูด3กับ4เลยนะ3กับ4เลยนะครับประมาณนี้นะครับ ส่วน2นี่พิจารณาดูลองพิจารณาดูนะครับ ว่าชนชอบไหมไม่ชนไม่ชอบก็จัดไปที่เหลือพวกที่ไม่ได้อยู่ในวงกลมเนี่ยคือตัวรองนะ ตัวรองนะครับชนชอบก็จัดไปนะครับ ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับจดโดยทุกตัวนะครับ capture หน้าจอไป ขอบพระคุณมากๆเช้านี้ก็ขอให้ได้เฮได้กรีดนะครับ ได้เฮได้กรีดนะ ประมาณนี้ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรีด เงินทองไหลมาเทมาเลยนะครับประมาณนี้นะ ครับ ตามนี้เลยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ